Unbox พัสดุที่ตกค้างกันค่ะ โอ้โห เยอะมาก คือเราไม่อยู่บ้าน 6 วัน นี่คือพัสดุทั้งหมดนะคะโอ้ยตกตกของใครบ้างมาดูกัน แต่ว่าคือเวลาเราสองคนสั่งของใช่ไหมจะใส่เป็นชื่อคุณบุษบาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เคยใส่ชื่อตัวเองเลย
ใช่
โอเค มาแกะกัน เอาเราเริ่มจากกล่องหรือจากถุงก่อนดี นี่เราไม่มีคัตเตอร์นะคะ เราก็เลยใช้ไม้บรรทัด
หุย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไร ไม่ใช่ของฉัน น่าจะเป็นของแม่ ไปก่อนไปก่อนตรงนี้เราก็ค่อนข้างยับยุยี่นิดนึง
หุย
เพนได้สั่งของขวัญวันเกิดให้พี่ปะเนี่ย
สั่ง
<laughs>
หุยอะไรอ่ะ
นี่
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้เราสั่งมากินเองนี่ คอนเฟกที่หมูแจ๋วรสคาราเมล อันนี้เป็นมีแต่ของแม่ไม่ใช่ของเราแหละ เป็นของคุณบุษบา เอาต่อไป อ๋อ อันนี้เสื้อเราเอง
<laughs>
<laughs> อันนี้แกะแล้วใครแกะเนี่ยแม่แกะเหรอ ดูสิ
เฮ้ยนี่ของ
คืออะไร
<laughs> อันนี้ของเพนเย่
คือไม่ค่อยจะเห่อะเท่าไหร่ เมื่อน้องกดสั่งเองครั้งแรกนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นแบนๆ อ๋อ อันนี้เป็นของเราเอง
แกะเหนื่อยยัง
เหนื่อยละ เฮ้ย อันนี้อะไรอีกอะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อ๋อ ของเราเอง
ยังไง
อ๋อกางเกงอ่ะทำไมในรูปมันดูใหญ่
อ๋อกางเกง
แล้วทำไมมันกางเกงมันเหลือแค่นี้ใส่เฮ้ยนี่คืออะไรอะ
<laughs> เฮ้ย
ชึบ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะ อ๋อ คอนแทคเลนส์ผี คอนแทคเลนส์สีขาวแบบนี้นะทุกคน
<laughs>
เป็นผีอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเซตนะคะ เอาไว้ปักเสื้อ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้มันหนักๆอ่ะ เฮ้ย อันนี้ซื้อมาให้พี่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้สติกเกอร์นะ โอ้ยแล้วทำไมมีหลายอันจังวะ
เฮ้ย
อ่ะ ต่อไป เฮ้ย อันนี้หนักๆอ๋อ
ขนหน้าเพ้นสีหน้า
อันนี้คือที่เพ้นหน้านะคะ เราจะเอาไปไว้วันฮาโลวีน นี่ เดี๋ยวเอาให้ดู
ฮัลโหลวีนเฮ้ยนี่ไง่
นี อันนี้คือเอามาทาหน้าได้เลย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้เพนสั่งเหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะถึงได้สั่ง
พี่ก็ไม่ได้สั่งคืออะไรวะ
ใครสั่งอ่ะแม่สั่งเหรอ
ไม่สั่งวะ
ไม่นะ
คืออะไรอ่ะ แล้วมันมีแกะตรงนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยมันพิเศษอ่ะเอ้ยแม่สั่งมาเซอร์ไพรส์หนูหรือเปล่าอ่ะวันเกิดอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่พาย
มาดูกัน คืออะไรอ่ะ แกะไงอ่ะ ทุกคน Apple Watch
ใครสั่งอ่ะ
ไม่รู้ ใครสั่งอ่ะ
ใครสั่งอ่ะแม่แม่ชื่อบุษบา
คืออะไร
ของจริงเปล่า
ปะเนี่ย
เอ้ย ผู้ซื้อน้องพาย หนูไปซื้อตอนไหนหนูยังไม่ได้ซื้อเลย รู้นะว่าแม่สั่งมาเซอร์ไพรส์วันเกิดอ่ะ
ไม่ได้สั่งแม่ไม่สั่ง
แล้วใครสั่ง
นั่นไง
ใคร มิล่าเหรอ เขาสั่งให้เหรอ เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เห็นว่าพายกับเพชรน่ะคือกินมานานมากแล้วก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์เขาก็เลยส่งมาให้
เต้น
เฮ้ยมันแบนจังอ่ะ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยแล้วคือ ไม่คิดว่าจะได้อ่ะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ แบบว่าหนูอยากได้มานานแล้ว